พี่พัชนีครับ
ว่ายังไงคะ
พี่พัชนีรู้หรือเปล่าครับว่า
ว่าอย่าง
คนที่น่ากลัวที่สุดคนที่น่ากลัวที่สุดนี้คือคนแบบไหน
อ๋อคน หัวโล้นๆจมูกโตๆ
ไม่ใช่ โอ้ยผมเลยไม่น่ากลัว
อืม
นะฮะ คนที่น่ากลัวที่สุดนะครับเท่าที่ผมรู้สึกนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นคนที่แบบว่าพยายามที่จะวางภาพลักษณ์ข้างนอกอะดูแล้วให้ดูภูมิฐาน
อืม อืม
ธรรมะธรรมโมนะฮะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะทำให้เราแบบคิดไม่ถึง
แต่มีเยอะนะคนที่โอ้โหพูดจาเป็นธรรมะทำอะไรเนี่ยฉะนั้นเราต้องดูนานๆนะอืม
ใช่ ครับ
ที่เจอมาเยอะอืมอืม
ใช่ไหม ไอ้ขันจะเอ้ยขอดูมือจะได้รู้ <laughs> ก็ไม่ได้ง่ายๆนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับมันเป็นเรียกว่า
แต่ไม่ยากอ่ะก็ขอดูมือนะ ถ้าพูดกับเขาดีๆ
ครับครับ
หมายลายดูลายมือหน่อยซิแบบโง่เฮงดีบุคลิกดีลายมือเป็นยังไงคะ
อ๋อ ใช่
พูดดีๆก็ได้ดู
อ๋อก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะไม่มีใครรังเกียจหรอก
จริงนะจริงๆถ้ารู้วิชานะฮะ
พูดดีๆใช่
สิ่งที่ผมจะเล่าถึงนะครับในวันนี้ก็คือ
อืม
นั่นแหละครับ ข่าวนี่ฮือฮามากนะฮะ นักการเมือง
อืมอืม
นะฮะมีคุณพ่อเป็นระดับแบบระดับโลก
อืมอืม
นะฮะ อักษรย่อชื่อปอ
อืม
อยู่พรรคปอเหมือนกัน
อ๋อ
รู้ใช่ไหมครับว่าใคร
ก็พอรู้นะ
<laughs> พี่ว่าจะตอบไม่รู้ นะครับครับเราก็ไม่อยากจะโชว์มือของเขานะฮะ
อืม
แต่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวจะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอเกินไปนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามือตัวอย่างมานะครับว่าคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่หื่นกาม แล้วระงับอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยอยู่นี่นะครับ
อืม
มันจะเป็นคนที่มีลักษณะไหนนะฮะ
อืม
นะครับก็จะนี่นะฮะให้พี่ไปเฉลยเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะ
อันนี้เราไม่ได้ว่าเป็นลายมือของใครนะคะถ้าอยากรู้ก็ไปขอดูเอาเอง
ครับ
นะคะอันนี้เราจะพูดในวิชาการของ ที่ดิฉันสอนลูกศิษย์
ครับ
นะคะซึ่ง ความรู้เหล่านี้เป็นพื้นฐานเลย นะคะ
นี่แหละฮะคนหื่นเนี่ยฮะ
นะคะเราไม่ได้ว่าใครแต่เราพูดเวลาสอนลูกศิษย์
ครับ
นะคะกล้องโค้ดเลยนะคะ
ครับ
ไม่รู้จักพอขาดผู้หญิงไม่ได้
เออ
นะ
ครับ
คนนี้เขามีแฟนกี่คนก็แยกกันอยู่
อืม
นะเจ้าชู้อันนี้เราไม่ต้องไปมองเรามองว่าคนที่
ครับ ครับ
เซ็กจัดหรือความต้องการทางเพศสูง
เออ
นะคะ ให้ดูเลยนะคะเราพูดไปหลายครั้งแล้วเนินสุขคุณเก่งบอก
อันนี้ต้องมือซ้ายและมือขวา
มือซ้ายเป็นหลัก
มือซ้ายเป็นหลักนะโอเค
แต่จริงๆนะถ้าเป็นก็เป็นทั้งสองมือนั่นแหละ
ส่วนมากจะเป็นคู่กัน
อย่าไปดูที่ว่าต้องนูนนะเพราะบางทีคนไม่ได้อ้วน
อ๋อ อ๋อ
ให้ดูที่วงนี้เขาเรียกว่าวงสุขที่โอบล้อมคือเส้นชีวิตตรงนี้แหละ
วง อ๋อ
มันโอบล้อมยิ่งไปกว้างมากเท่าไหร่
อ๋อความกว้าง
ดูความกว้างของวงสุขว่ากินเนื้อที่เยอะไหม
ยิ่งเส้นชีวิตมันโอบล้อมยิ่งกว้างก็จะยิ่ง
ยิ่งกว้างมากค่ะ
กว้างขึ้นอ๋อ
นะคะแล้วตรงสันมือเนี่ย
ครับ
มองดูเหมือนก้นเด็กขึ้นมารับเอาตรงนี้กว้างมาก
แล้วก็เนินจันทร์
ๆเนินจันทร์ก็จะมีโหนกขึ้นมารับตรงนี้
โหนกขึ้นมารับก็จะ
นะคะ
มีแวว
โดยมากมันก็จะเป็นทั้งสองมือ
อ๋อ
นะคะแต่นี้เราก็มาดูความต้องการทางเพศสูง
ครับครับครับ
นะเมื่อความต้องการทางเพศสูงเราก็มาดูว่าคนนี้ระงับอารมณ์อยู่ไหม
เอออันนี้สำคัญเพราะหลายๆท่านนะฮะเฮ้ยเนินสูงอูมนะแต่ไม่ค่อยมีผล นะฮะเพราะเขาเรียกว่า
เขามีแต่เขาเก็บอารมณ์ได้ ระงับอารมณ์อยู่
รู้จักเขามีวุฒิภาวะพอนะครับ พลังทางเพศก็ไปใช้กับสิ่งที่เหมาะสม
ใช่แต่นี้ให้มาดูอีกทีถ้าอย่างนี้ระงับอารมณ์ไม่อยู่
นะฮะ เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไร นะเพราะว่าเส้นชีวิตสั้น
อ๋อดู
เส้นชีวิตสั้นหมายถึงการระงับอารมณ์การควบคุมอารมณ์ไม่ดีเท่าที่ควร
ตรงไหนสั้นนะฮะ
เส้นชีวิต
อ๋อนี่ไงสั้นๆอ๋อขาตรงนี้สั้น
ขา ดเป็นช่วงๆเลยเส้นชีวิตสั้น
อ๋อ
การระงับอารมณ์ไม่ดีถ้าพูดง่ายๆก็คือคนนี้เซ็กจัดระงับอารมณ์ไม่อยู่
อ๋อ มันมาประกอบกัน
ใช่
นี่นะฮะศาสตร์ของพี่พัชนีนี่ครับอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับท่านที่จะมาเรียนนะฮะ
ค่ะ
ดู ทายอย่าไปมองที่จุดจุดเดียว
ใช่
ต้องมองเงื่อนไขอะไรตรงจุดอื่นด้วยเป็นองค์ประกอบ
ใช่แล้วนี่มีหลายจุด นะคะ
มีจุดอื่นอีก
จุดที่หนึ่งวงสุข กินพื้นที่เยอะ
ครับครับ
เนินจันทร์ขึ้นมารับตรงนี้นูน นะคะ
ครับ
เป็นหนึ่งจุดของการเซ็กจัด เมื่อเซ็กจัดแล้วคุณควบคุมอารมณ์อยู่ไหมไม่อยู่เพราะ
สองแล้ว เส้นชีวิตสั้น
เส้นชีวิตสั้นการควบคุมอารมณ์ไม่ดีหรือว่าใจร้อนการควบคุมอารมณ์ไม่ดี
ครับ อ๋อชัดมากครับอย่างนี้ครับอืม
นะคะ แล้วเส้นสมองออกอังคารสูง
โอ
ก้ล้าแสดงออก
โอ้ย ผมคิดแวบเลยว่าผมไปแอบดูลายมือของ คนคนนั้นมา
ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยวไม่รู้
แค่แบบนี้เลย
ค่ะนะคะเอา
แบบนี้เลยทำนองนี้เลย
แล้วก็ล่องผิวหนังหยาบ
ลองผิวหนังพอดีตอนที่มองอยู่
ไม่คิดอะไรให้รอบคอบ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ละเอียดไม่รอบคอบ
โอ้ โหชัดเลย นะฮะท่านไปแอบดูลายมือของคนที่ว่าแล้วกันนะฮะเพราะเราก็ไม่อยาก
พี่ไม่รู้นะพี่ไม่เกี่ยวอันนี้พี่สอนเรื่องลายมือ
ครับ ครับ
นะคะ
หนึ่ง จุดหลักที่ตอนแรกเราอาจจะพลาดก็เพราะว่าบางทีเราไปดูที่ความอูมนะฮะซึ่งถ้าคนผอม
งั้นคนผอมก็เซ็กจัดไม่เป็นสิ
นะฮะเพราะจริงๆก็ต้องดูที่ความกว้างนะฮะ
ความกว้างของวงสุข
ความกว้างของเนินสุกนี่นะฮะ
ค่ะของวง
วงสุก
เขาเรียกวงสุข
วงสุกใช่ไหมฮะ
ค่ะความกว้าง
อีกนิดหนึ่งนะฮะพี่พัชนี
ค่ะ
ถามแยกประเด็นอีกนิดเดียว
ค่ะ
พี่พัชนีเคยพูดอยู่เสมอให้ผมได้รับฟังว่ามันมีอยู่เส้นเส้นหนึ่ง
อ๋อฟันดะ
ชื่อคุณ
ฟันดะ
<laughs> มันเกี่ยวพันหรือเปล่ากับไอ้นี่หรือไม่เกี่ยว
ฟันดะ
ถามคุณฟันดาเนี่ยเป็นไงฮะ
ฟันทั้งที่ไม่ได้รัก
อ๋อ
เรียกว่าฟันดะอยู่ในมือนี้หมด อ่ะกล้องโค้ด
อ๋อมันเป็นยังไงฮะฟันดาเนี่ย
ฟันดะก็หมายถึงว่าเส้นที่ออกจากอังคารต่ำหรือมาจากอังคารต่ำวิ่งไปแล้วไม่ตัดเป็นตัววีวิ่งไปแล้วหยุดมีเข้ามาอยู่เรื่อยตลอดเวลาเขาเรียกเส้นฟันดะกูไม่ได้รักแล้วแต่กูฟันดะ
อ๋อ ไปตัด
เส้นออกมาวิ่งแล้วหายวิ่งแล้วหายไม่ได้มีความรักในเจ้าของมืออันนี้
อ๋อวิ่งไปแล้ว
ผู้หญิงที่เข้ามาเขาไม่ได้รัก
อ๋อแล้วเข้าฟันได้ไหม
ผู้ชายทำไมมันจะฟันไม่ได้
ไม่แล้วมันฟันหมายถึงว่ามันไปแล้วมันหายนี่หมายถึงว่าเพราะเรา
ก็ไม่รู้ถ้าฟันแล้วก็ทิ้งไม่ได้มีความรักสำหรับในหัวใจคนนี้ไม่มีหัวใจให้คนที่เข้ามาในชีวิต
อ๋อ ไม่มันไม่ใช่หมายถึงว่าเขารัก
แล้วเธอก็ทิ้งจากไป ที
เออ่
ราคา
โอ้โหมีเพลงให้อีก
ทำไมเรื่องราวฉันไปเร็วนัก
ครับ มันเพลงอะไรวะผมไม่รู้
อ้าวอ้อยอัชรา
อ๋อเหรอฮะ ใช่ใช่ใช่
ที่รักขาคุณเก่งเกิดไม่ทันหรอก
อ๋อ อ่ะนี่ก็พูดถึงภัยอันตรายอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะคนในลักษณะมือแบบนี้นะคะ
ซึ่ง ครับ
ท่านต้องหนีให้ห่างนะคะ
อืม
ฟันแล้วทิ้ง
อืม ถามอีกนิดหนึ่งแล้วกันพี่พัชนี
ค่ะ
สมมุติว่าโอเค บางทีแล้วไอ้แผนที่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ใครท่านไหนดลบันดาลนะฮะหรือว่าจะเป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
พี่คือผู้แปลภาษาลายมือ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้นะฮะ
ค่ะ
เกิดใครก็แล้วแต่เฮ้ยไอ้ย่า ไอ้เราก็เป็นคนที่
ไม่ตาย ต้น
มี อะไรนะเนินสุขกว้าง
อืมอืม
นะฮะ วงสุขก็กว้าง
อืมอืม
มีเส้นฟันไดต่างหาก
อืม
แต่เราไม่ได้อยากจะเป็นคนแบบนั้นเลย
อืม
แต่พอดูมือแล้วเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วเราจะต้องยอมศิโรราบยอมไปตามลายมือเหรอหรือเราจะแบบ
โอเค
เปลี่ยนใจตัวเองได้
มันสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้แต่เขาไม่ใช่คนใจร้อน นะคะ
ถ้าเป็นคนแบบเส้นชีวิตสั้นอาจจะยากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะแต่เรียกว่าพอเรียกว่ามีความสุขุมอะไรเงี้ยเข้ามาช่วย
ยากค่ะ ใช่ค่ะ แต่คนนั้นถ้าจะรอดพ้นสิ่งเหล่านี้ได้ถึงจะเส้นชีวิตสั้นยังไงก็แล้วแต่ แต่ต้องคนนั้นต้องเป็นคนปฏิบัติจริงธรรมะจริงๆไม่ใช่ธรรมโม
ใช่นะฮะ
นะต้องธรรมะจริงๆถึงจะรอด
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ต้องธรรมะจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างที่เหมือนกับต้นรายการที่เราต้นของคลิปนี้นะฮะที่เราบอกไว้ว่า คนพวกนี้นะฮะที่ว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ย เหตุที่น่ากลัวอย่างมากก็คือว่าเขาจะชอบทำภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูน่าเลื่อมใสดูธรรมะธรรมโม
แต่ดูลายมือเราก็รู้ว่าธรรมะจริงธรรมะปลอม
ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ศาสตร์ทางลายมือนี่ก็ถือเป็นศาสตร์หนึ่งที่คิดว่านะฮะ ควรที่จะเอาไว้ประดับภูมิปัญญาของตัวเองอย่างมากนะฮะ
ค่ะ
เอาเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้อย่างหลากหลาย เอาไปเหมือนอย่างที่พี่เน้นย้ำอยู่เสมอก็คือเรื่องของ connection นะฮะ
Connection สำคัญที่สุดถ้าท่านมีเวลาท่านมาเรียนนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเปิดเรียนนะคะวันที่30 เมษาย
คอร์สที่ใกล้ที่สุด
น30 เมษายนที่จะเปิดปลายเดือนนี้
ไปเดี๋ยวนี้
ถ้าท่านมีเวลานะคะท่านใช้เวลาเรียนเสาร์อาทิตย์4
ครับ
อาทิตย์เท่านั้นเองท่านจะจบไม่ได้แค่ connection อย่างเดียวท่านจะสามารถรู้ระยะเวลา
และเวลาของอะไร
เมื่อไหร่ คำว่าเมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ลงทุนเมื่อไหร่ได้เงินมีระยะอย่างวันนี้ลูกค้ามาดู
อ๋อ อืม
พี่บอกดวงคุณเนี่ยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วดีได้ประมาณอาทิตย์2
ครับ
อาทิตย์เขาบอกดี
ครับ
คุณมีระยะเวลาจากกลางปีนี้ถึงกลางปีหน้า
ครับ
สินค้าของคุณจะทำอะไรเขาบอกผมจะทำรองเท้าออกมาเป็นแฟชั่นดังมากแต่จำไว้ดังปีเดียวต้องให้ทันนะ แล้วหลังจากนั้นยอดขายจะตก
โอ้ ศาสตร์นี้มันสามารถบอกได้ขนาดนั้นเลย
ก็ต้องบอกได้
คนที่มาเรียนรู้แบบนี้คนที่มาเรียนก็จะรู้แบบที่พี่นีรู้อย่างนี้
ก็ต้องรู้
โอ้โหอันนี้น่าสนใจนะฮะ
ก็ไม่อย่างนั้นคนที่เป็นด็อกเตอร์ที่ถามว่า
ครับ เออ
อาจารย์ผมจะสอบเป็นศาสตราจารย์ได้ไหมเร็วๆนี้บอกคุณได้
ครับ อืม
แล้วเขาก็แนะนำลูกศิษย์มาเรียนว่าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนนี้แนะนำมาอายุ30กว่าอยู่ในมหาลัยชื่อดังของกรุงเทพแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกัน
อืม อืม
นะคะเขาได้วันนั้นเขาก็ยังโพสต์เข้ามาผมได้ศาสตราจารย์แล้วครับ
อืม อืม
และจะได้เมื่อไหร่
อืม
ระบบเมตริกจะตอบได้
อืม
แล้วงานวิจัยของผมจะผ่านไหมระบบเมตริกตอบได้ว่างานวิจัยของคุณผ่านไหม
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าท่านไม่มีเวลาเรียนถ้าจะสร้าง connection หนังสือที่เห็นนั้น
ครับ
200 ลายมือและ DVD อีก18 แผ่น DVD เนี่ยจะมีเสียงอ่านในหนังสือเป็น
ครับ อืม
วิดีโอ
ครับ
นะคะวิดีโอคำพูดเหมือนหนังเลยอะนะคะอ่านให้คุณฟังอธิบายคุณฟังแต่ละหน้าเนี่ย
ครับ
นะคะที่เอามาเนี่ยเอามาจากหนังสือทั้งนั้น
อืมดึงส่วนหนึ่งมา
ดึงส่วนหนึ่งมานะคะมันมี200แผ่น
ครับ เออ ครับ
นะคะเราเอามาเนี่ยที่มาสอนก็จากลายมือจริง
ครับอื
ค่ะเนี่ยนะคะก็เอามา
ม
แล้วลูกค้าเวลามาดูลายมือกับพี่เนี่ย
อืม ครับ
ทุกท่าน ต้องอัดเสียง
อืม
เพื่อเป็นหลักฐาน
ว่า
พี่ได้พูดไป
ว่า
ว่าพี่ดูคุณว่ายังไงคุณอัดเสียงตั้งแต่เริ่มอ่านลายมือสมมติคุณเก่งเข้ามาอ่าน
ครับ
ลายมือคุณโกวิทคุณเก่งอ่านลายมือคุณเก่งวันขณะนี้อายุเท่านั้นวันที่เท่านั้น
ครับ ครับ อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็คุยก็มีเทปอัดไปเลยมือถือคุณนั่นแหละ
แล้ว
คุณก็เก็บไว้เป็นหลักฐานดิ
ถ้าเกิดปุ๊บ เฮ้ย ไม่เห็นตรงเลยทำไงครับ
ก็มาเอาเงินคืนไป
อ่า
แต่ระยะเวลาเคลื่อน 2-3 เดือน 4-5 เดือนบางทีมันวัด มิลลิเมตรกว่าๆมัน1 ปีมันมีโอกาสพลาดได้นิดหน่อย
อันนี้
นะระยะเวลามีโอกาสเคลื่อนถ้าคุณจะมาให้ตรงวันตรงเดือนคุณไม่ต้องมาหาพี่ นะ
เพราะสเกลมันจะอยู่ประมาณ 3-4 เดือน
เอาว่าระบบเมตริกเนี่ยปากกาหัวเข็มอะนะคะลงไปเนี่ย
ครับ
0.5 มิลนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย นะฮะ ฉะนั้นคุณคิดดูแล้วกันว่า1 มิลลิเมตรประมาณเท่าไหร่
ครับก็ต้องรู้ว่ามันอยู่ห่างประมาณเนี้ย 3-4 เดือนนี่ต้องใจเย็นๆหน่อย
ต้องใจเย็นๆ
อาจจะมาถึงก่อนหรือว่าหลังตรงนี้ประมาณนี้
แต่เหตุการณ์ตรงนั้นต้องเกิดนะคะ
อ๋อเรียกว่ากล้าฟันธงในระดับนั้น
ก็พี่ก็ให้ลูกค้าอัดเสียงทุกคน
แล้ว นี่พี่พัชนียังกล้าให้อัดไม่ให้ต้องจดนะครับอัดกันเสียงพี่พัชนี
อ๋ออัดบันทึกเทป
ถ้าฟังแล้วพอปวดว่าเฮ้ยพอถึงแล้วไม่ตรง มาเลยมาเลยนะฮะกล้าท้าทายขนาดนั้นนะฮะ
ก็มาเอาเงินคืนไป ค่ะ
ถ้าใครอยากจะมาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่
อ๋อตอนนี้นะคะก็มีเวลาก็คือเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
จันทร์ด้วยก็ได้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ
นะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะนัดเวลาล่วงหน้า
ต้องจองมาก่อนนะฮะ
ต้องจองมาก่อนเพราะว่าพี่งานยุ่ง
ครับ ครับ
นอกนั้นก็เข้าไร่
เข้าไร่ที่ไหนครับ
ราชบุรี
ราชบุรีตรงนี้เป็นไร่ที่สวยงามนะครับติดกับไร่คุณปรีนา
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอห่างแล้ว เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ โฆษณาหลายหลายเรื่องผมเข้าใจว่าท่านจะเบลอนะฮะเดี๋ยวเพื่อ
ตกลงจะเอาอะไรกันแน่วะเนี่ย
<laughs> มันเยอะแล้วกันของดีมีเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปนี้ด้วย
เวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ